วันนี้นะครับผมผมจะมาสอนทุกคนหาหน้าสกิล SSR ก่อนที่เซิร์ฟเวอร์จะปิด ปรับปรุงนะครับผมจะเป็นยังไงไปดูกัน ก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเต๋าเชนนะครับผมก็ตอนนี้เราอยู่กันที่เกม Black Cover Mobile กันนะครับทุกคนนะวันนี้ผมจะมาสอนทุกคนหาหน้าสกิล SSR แบบฟรีๆกันเลยทุกคนเออแบบว่าสายฟรีก็ทำได้สายเติมน้อยก็ทำได้สายเติมยิ่งทำได้เลยทุกคนนะ จะเป็นยังไงนะทุกคนนะก่อนรับชมคลิปต่อทุกคนผมขอฝากร้านเติมเกมที่เป็นโนหนึ่งในประเทศไทยตอนนี้ก่อนนะครับผม richmanshop ทุกคนเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง richmanshop นะครับผมตอนนี้ richmanshop มีโปรโมชั่นใหม่ด้วยนะคุณนะผมขึ้นรูปไปดูนี่นะครับผมก็สามารถไปใช้กันได้นะผมโปรโมชั่นนี้ทุกคนนะน่าจะหมดเที่ยงคืนวันนี้นะครับผมก็ รีบไปใช้กันทุก
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกมเปิดให้เติมแล้ววันนี้ Black Cover Mobile ในราคาแสนถูกสุดคุ้มยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมผ่านเว็บในแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลด หรือจะเติมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตนานสูงสุด สิบ เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งเว็บและ LINE เติมถูกเติมไวต้อง Richman Shop
นะแล้วก็วันนี้นะครับผมเซิร์ฟเวอร์จะทำการปิดปรับปรุงเวลาสี่โมงเย็นนะครับผมใครยังไม่รีบมาเคลียร์ลงทงรองเท้าก็รีบเลยนะครับผมเพราะว่าอย่าดองทรัพยากรตรงนี้ไว้ทุกคนนะมันสิ้นเปลืองนะผมรีบมาใช้ให้หมดนะครับผมเพราะว่าทรัพยากรตรงนี้มันรีรีตลอดนะทุกคนนะรับรายลงรับรายได้คือมันรีตลอดทุกคนก็คือรีบมาทำเลยทุกคนนะมาผมพาไปดูก่อนหน้าสกิลคืออะไรหน้าสกิลคือตรงนี้ครับผม
弱い者は排除する。
คือสกิลที่มันจะช่วยในการ
それだけだ。
ทำให้ตัวละครของเรามันเก่งขึ้นนะทุกคนนะซึ่งการที่เราจะหาหน้าสกิลระดับ SSR เนี่ยทุกคน สายฟรีหรือสายเติมน้อยผมบอกเลยว่าหายากมากแต่สำหรับสายเติมเนี่ยมันหาง่ายอยู่แล้วในการสุ่มกาชา อ่ะสุ่มกาชาตรงนี้ผมสุ่มกาชาตรงนี้มันก็ได้หน้าสกิลแล้วไม่ว่าจะเป็นตู้ไหนทุกคนนะมันจะได้หน้าสกิลอยู่แล้วเพราะมันจะมีโอกาสออกอยู่แล้วทุกคนเห็นปะพวกหน้าสกิลนะหรือว่าจะเติม Battle Pass Battle Pass ก็จะได้เลือกหน้าสกิลหนึ่งอันอยู่เห็นไหมตัวตัวเลือกหน้าสกิลซีซั่นหนึ่งก็คือได้เลือกหนึ่งอันอยู่แล้วคือมันจะ เขาเรียกว่าอะไรอะสายเติมจะมีโอกาสได้อยู่แล้วอะ แต่สำหรับสายฟรีทุกคนไม่ต้องเสียใจไปสายฟรีทุกคนผมแนะนำวิธีนี้เลย ถ้าใครรู้แล้วก็ดูต่อได้ผมฝากกดไลค์กด subscribe ทุกคนนะใครรู้แล้วนะแต่ถ้าใครที่ยังไม่รู้ก็นั่นแหละทุกคนนะ ต้องกระทืบไลค์เลยเออเพื่อเปิดการมองเห็นคลิปนี้นะเพราะคลิปล่าสุดที่ผมเพิ่งลงไปแม่ง YouTube มาปิดกั้นทุกคน คือแบบว่าผมลงไปสองวันอะวันประมาณวันสองวันนะทุกคนยอดกดไลค์แค่สามอะทุกคนผมแบบท้อใจมากอะทุกคน คลิปล่าสุดนะแต่ไม่เป็นไรผม ก็ต้องรอดูกันไปทุกคนนะเออ มาทุกคนผมจะมาสอนกันทุกคนเดินเข้ามาที่รังของเราใช่ไหมรังของเราปุ๊บทุกคนเดินมาหานี้ผมกอร์ดอนครับผมเดินมาหากอร์ดอนทุกคนเดินหากอร์ดอนแล้วกดที่แยกชิ้นส่วนหน้าสกิลทุกคนเราจะแยกชิ้นส่วนที่เราไม่ใช้ทุกคนนะเลือกไปเลยผมระดับ R เลือกทั้งหมดเลยทุกคนแล้วก็แยกชิ้นส่วนเลยผมฟึบ ปุ๊บเราก็จะได้อันนี้มาทุกคนเขาเรียกว่า นี่ครับผมเขาเรียกว่าชิ้นส่วนผลึก skill ทุกคนชิ้นส่วนผลึก skill นี้เอาไว้ทำอะไรเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูกันนะมันจะมีสองอันนะทุกคนนะมันจะมีระหว่างชิ้นส่วนผลึก skill กับอันนี้ครับผมในการที่เราเอา SSR มาแลกนะมันจะได้อันนี้อีกอันนึงทุกคนเขาเรียกว่าแร่ skill นะคือมันจะมีสองอย่างมันมีชิ้นส่วนผลึก skill กับแร่ skill ทุกคนสองอันนี้แตกต่างยังไงสองอันนี้คือแร่ skill คือเราต้องเอาหน้า skill ที่เป็น SR มาย่อยนะครับผมส่วนไอชิ้นส่วนผลึก skill ก็คือต้องเอาหน้า skill ที่เป็นระดับ R มาย่อยทุกคนนะซึ่งผมพาไปดูว่าเราจะไปแลกกันตรงไหนครับผมมาที่ร้านค้าทุกคนร้านค้าแล้วก็มาที่ศูนย์การแลกเปลี่ยนครับผมแล้วก็แยกชิ้นส่วนหน้า skill ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมที่ผมแลกไปเนี่ยคือมันจำกัดต่อเดือนนะทุกคนนะ เนี่ยไอเห็นไหมไอแร่ skill ที่ผมบอกทุกคนเนี่ยที่ผมมีเรือสองอันเมื่อกี้เพราะผมแลกไปหมดแล้วทุกคนนะผมมาแลกเป็นตั๋วหน้าเลือกหน้า skill SSR ทุกคนเห็นปะเราสามารถเลือกได้เลยเว้ยแบบฟรีๆอ่ะเดือนละใบ ผมบอกแค่นี้ว่าแบบฟรีๆนะเลือกได้นะทุกคนนะไม่รู้คือเราจะเลือกอันไหนก็แล้วแต่เรานะผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะทุกคน คุ้มจริงๆนะเพราะว่าหลายคนเปิดกาชารอบหนึ่งอ่ะก็จะมีโอกาส drop หน้า skill SR อยู่แล้วไงเราก็เอาหน้า skill SR ที่เราไม่ใช้งั้นอ่ะไปแลกเป็นแร่พวกนี้มาทุกคนแล้วก็มาเอาแร่พวกนี้มาแลกเป็นตั๋วเลือกหน้า skill อย่างเงี้ยทุกคนและอีกอันหนึ่งที่ผมแนะนำนะก็จะเป็นแร่สีฟ้าเข้มเนี่ยแร่สีฟ้าเข้มเนี่ยทุกคนเอามาแลกตรงนี้ผมตั๋วอัญเชิญหน้า skill ระดับ R ถึง S R แบบสุ่มทุกคนนะก็คือมาแลกอันนี้นะหน้าอันนี้จะอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ละครั้งทุกคนอาทิตย์ละครั้งนะก็คืออันนี้มีโอกาสออก SSR นะผมเคยออกครั้งหนึ่งนะครับผมก็คือคุ้มมากๆนะทุกคนนะเป็นประมาณนี้ทุกคนสำหรับการหาหน้า skill SSR นะครับผมผมบอกเลยว่าเกมนี้เอื้อต่อสายฟรีค่อนข้างเยอะนะทุกคนนะไม่จำเป็นต้องเติมก็เล่นได้แบบชิวๆนะทุกคนนะเออแล้วพามาดูทีมของผมหน่อยอัปเดตทีมของผมตอนนี้นะ
弱い者は排除す。
คือตอนนี้ทีมผมผมได้ทำการปั้นทีมเขียวแล้วนะครับผมเริ่มปั้นทีมเขียวแล้วคือจะนำทัพด้วย
それだけ。
治療は私に任せて。
มิโมซ่าทุกคนนะแล้วก็เป็นลิสนะครับผมแล้วก็เป็นไลอาร์ทุกคนนะและอีกตัวหนึ่งที่ผมจะใช้เป็นใช้เป็นวันทอสนะครับผมตอนนี้นะ
白夜の魔眼の当主。私はあの方のために戦う。
คือทีมสีเขียวผมก็เริ่มทำแล้วเพราะทีมสีฟ้าผมมันเหมือนจะลงตัวไปแล้วทุกคนนะทีมสีฟ้าผมลงตัวไปแล้วแล้วก็เดี๋ยวก็รอโนเอลชุดว่ายน้ำรอเป็นชามี่แล้วก็รอเป็นจูเลียสนะทุกคนนะซึ่งบางคนถามพี่ครับ
よ。
สายฟรีมันมีโอกาสได้ขนาดนั้นเลยเหรอพี่ น้องๆรอดูคลิปต่อไปครับผมเดี๋ยวพี่จะมาสอนว่าบางคนสุ่มตู้ลิสกับไลอาไปแล้วแล้วจะทันตู้จูเลียสหรือจะทันตู้โนเอลชุดว่ายน้ำไหม มีคำตอบให้น้องๆแน่นอนแล้วเล่นตามกันไปได้เลยครับผมใครอยากดูแบบอัปเดตแบบ real time ใน ไอ ดี พี่แบบทุกวันนะคอมเมนต์กันมาได้ปะเออพี่อยากก็รู้พี่ก็อยากรู้เหมือนกันว่าอยากให้พี่ทำคอนเทนต์แบบไหนนะหรือจะทำคอนเทนต์ ไอ ดี น้องต้นก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมนะแล้วก็ใครอยากดู stream พี่สดๆก็เดี๋ยวพี่จะกลับมา stream นะครับช่วงนี้นะทุกคนนะก็จะช่วงเย็นๆนะก็กดกระดิ่งเอาไว้นะครับทุกคนนะถ้าพี่ stream เมื่อไหร่มันก็จะแจ้งเตือนให้ทุกๆคนได้รับรู้ก่อนใครแน่นอนนะครับทุกคนนะหรือใครอยากรับรู้แบบ real time สามารถสมัครสมาชิกได้นะครับน้องนะยี่สิบบาทนะครับผมพี่ก็จะมีกลุ่มสมาชิกไว้คุยกับน้องๆนะครับผมเออก็เป็นประมาณนี้ทุกคนนะสำหรับใครชอบคลิปนี้พี่ก็ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ